นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องเจ้าบ่าวข้ามคืนตอนที่แปด ออกไปนะธนา อลิซาเบธผลักใบหน้าหล่อเหลาออกจากอกของเธอ เขาทำราวกับอดอยากปากแห้งมาสักสิบปีนะ แทบไม่อยากจะเชื่อว่าธนากรคนนี้คือคนเดียวกับคนที่เป็นหัวหน้าฝ่ายจัดการที่ดูสุขุมรอบคอบ จะห้ามเขาน่ะหรอ ไม่สำเร็จหรอก มีมือไปปิดปากเขาได้ เขาก็ใช้มือของเขาทำให้เธออ่อนโอนอ่อนต่อเขาได้ คนบ้าอะไรเนี่ย ทำให้อารมณ์ของเธอขาดห้วงได้แบบไม่น่าให้อภัย ริมฝีปากอุ่นชื้นประทับตราเธอไปทุกสัดส่วน แอร์เริ่มเย็นแต่อารมณ์ของทั้งคู่กำลังร้อนระอุ มันร้อนแรงกว่าคืนแรกที่เธออยู่ใต้ร่างของเขา มือเล็กๆที่เขาจับล็อกไว้ถูกพามาทำความรู้จักกับร่างกายกำยำของเขา อืม อีกนิด นั่นล่ะ เธอชอบแบบนั้น เธอชอบแบบที่เขาทำ ปากอิ่มอ้าค้างเมื่อเขามุดเข้าไปชิมรสเกสรกุหลาบสีหวาน เธอแทบคลั่งครางแทบขาดใจ จนเขาพาเธอไปหาความสุข ก่อนที่เขาจะพาตัวไปหาความอบอุ่นบ้าง หยุดนะ เธอสั่งเสียงสั่น ยกเท้าปกป้องตัวเองสุดฤทธิ์ ถ้าไม่สวมถุงก็ไม่ต้องเข้ามา เธอสั่งอย่างเด็ดขาด ชี้นิ้วสั่งการอีกต่างหาก ทั้งที่แทบจะไม่มีแรงอยู่แล้ว เสียงคนใจร้อนคำรามลั่นอย่างกับเสือ เธอดิ้นรนขัดขืน ทำให้เขาสบถ ต้องค้นหากระเป๋าของตัวเองอย่างวุ่นวาย มีเสียงฉีกพลาสติก และไม่ช้าเธอก็รู้สึกได้ถึงความอลังการที่ทำให้เธอแทบขาดใจร้อนๆ กระทั่งถึงใจหมายของเธอและเขา ทั้งคู่ต่างหอบหายใจอยู่บนโซฟาตัวเล็กๆ เหงื่อกาฬท่วมตัวไปหมด โอ๊ย เขา เขานี่มันร้ายกาจสุดขั้ว เธอจิกผมของเขาที่ยังฟุบอยู่บนเรือนร่างเธอ เหนียวตัวจนอยากจะผลักเขาออกไปให้พ้นๆ แต่ความหอมของน้ำหอมที่ผสมกับกลิ่นเหงื่อกลิ่นสวาท มันทำให้เธอกลับหลงไหล เธอไม่เคยรู้เลยว่ามันจะทำให้เธอจำกลิ่นนี้ได้ เช้าวันนั้นเธอก็ได้กลิ่นแบบนี้แหละ เขาจุมพิตเหงื่อเม็ดเล็กๆที่ผุดขึ้นตามไรผม ตรงกรอบใบหน้าของเธอ ตาเผลอสบกันก่อนที่เขาจะแบ่งปันรสชาติเค็มปะแล่ม และประทับจุมพิตลงมาที่ริมฝีปากของอลิซาเบธ รอยยิ้มผุดขึ้นมาที่ริมฝีปากของเขา ท่าทางของเขาแทบไม่เหนื่อยเลย ต่างจากเธอที่เกร็งจนปวดไปทั้งร่าง หิวหรือยัง เธอผลักเขาออกจากร่าง คุณทิ้งอาหารของฉันไปแล้ว เธอส่งเสียงครวญ สั่งมาก็ได้ อยากกินอะไรล่ะ อะไรก็ได้ เขาหัวเราะหึ่มๆในลำคอ มองร่างอรชรที่หยิบเสื้อเชิ้ตของเขามาคลุมทับตัว เพราะมันอยู่ใกล้มือของเธอที่สุดเวลานี้ ก่อนที่เธอจะสวมมัน แล้วรีบวิ่งตือเข้าห้อง เขาสั่งอาหารมาจากร้านอาหารชื่อดัง ตอนนั้นเธอไม่รู้หรอกว่าเขาสั่งอะไรมา รู้แต่ว่าเธอกำลังอาบน้ำ และเขาก็ตามเข้ามาอาบกับเธออย่างไม่คิดอับอายเลยสักนิดเดียว สงสัยเหลือเกินว่าเขาคงจะทำบ่อยละสิท่า เธอไม่ได้เสียเวลาคิด ไม่ยอมตามใจด้วยที่เขาจะเริ่มอีกสักเกมในห้องน้ำของเธอ ไม่มีทางซะหรอก อลิซาเบธรีบออกมาเช็ดเครื่องสำอางออกจากใบหน้าแล้วล้างหน้าซ้ำๆจนสะอาดหมดจด ใบหน้าของเธอไร้เครื่องสำอางยามนี้อย่างหมดจด เธอบำรุงผิวหน้าอีกครั้งอย่างดี จนธนากรนึกชื่นชม อันที่จริงเขาเพิ่งเคยเห็นหน้าสดของเธอเป็นครั้งแรก ใบหน้าสดใสราวกับใบหน้าของเด็กๆ ติดอยู่นิดเดียว ว่าใต้ดวงตาของเธอนั้นออกคล้ำไปสักหน่อย คงเป็นผลมาจากการทำงานก่อนหน้านี้ที่เธอต้องทำตอนกลางคืน ดวงตาคมกริบมองดูปลายนิ้วเรียวเล็ก ที่ค่อยๆนวดใต้บริเวณดวงตา จนคนชอบถนอมผิวรู้สึกหงุดหงิดใจ เพราะไม่เคยถูกผู้ชายคนไหนมองอย่างประชิดตัวขนาดนี้ เมื่อไหร่จะเลิกจ้องสักทีเนี่ย เธอว่าท่าทางเซ็งจัด และเขาก็ยักไหล่ ช่วยไม่ได้ ผมไม่เคยเห็นผู้หญิงหน้าสดนี่นา เคยเจอแต่ผู้หญิงเติมหน้าบนรถบ้าง ตอนที่ผมไปส่งพวกเธอน่ะ ฟัง ฟังเขาว่าซะมั่งสิ หนอยผู้ชายคนนี้ แต่จะว่าไปเขาก็เป็นแบบเนี้ย อะไรกัน คนอย่างคุณน่ะหรอ ไม่เคยมีแฟนบ้างเลยหรือไง มีไปทำไม แบบนี้ก็ดีอยู่แล้ว เขาพูดอย่างไม่อ้อมค้อม เมื่อเห็นเธอถามอย่างจริงจัง เขามันพวกเสือ เธอแอบต่อว่าในใจ เขาเข้ามากอดเธอทางด้านหลัง จูบเบาๆบนต้นคอของเธอ ได้กลิ่นโลชั่นหอมอ่อนๆ และเธอก็รู้สึกได้ว่าเจ้าธนาน้อยของเขาน่ะ มันทำท่าตื่นๆที่สะโพกกลมกลึง จนเธอต้องรีบถอยห่างออกมาจากตรงนั้น เสียงออดช่วยชีวิตเธอไว้พอดี เธอเห็นเขากำลังติดกระดุมเสื้อ เตรียมออกไปรับอาหาร จึงไม่ได้กระตือรือร้นขณะที่เธอแยกออกไปที่ครัว ดื่มน้ำผลไม้อย่างกับกระหายน้ำแบบจัดๆ ก็ต้องโทษเขาแหละ ตอนนี้ขาของเธอยังปวดเมื่อยล้าไปหมด เอ๋ย แค่คิดถึงบทรักของเขา ขนของเธอก็ลุกพรึบไปหมดทั้งตัวแล้ว พออาหารมาถึง ทั้งเธอและเขาก็เริ่มจัดการกับมัน เขาแทบไม่พูดอะไรออกมาสักคำ ซัดอาหารแบบโหยหิว ขัดกับภาพลักษณ์หนุ่มเจ้าสำอาง ไปอดอาหารมาจากไหน เขาทำท่าคิด นี่คือมื้อแรกของผม เธอขมวดคิ้วที่แรกคิดว่าเขาโกหก ผมเพิ่งออกมาจากปาง ยังไม่ทันกินอะไรก็ต้องรีบเข้าบริษัท เขาชะงักไปนิด ก่อนจะเงยหน้ามองเธอแล้วยิ้มมุมปาก ทำเอาเธอขมวดคิ้วเพราะไม่เข้าใจ เขาอยากเจอเธอจนลืมความหิว เขายิ้มนิดๆ พออิ่มจากเธอเขาถึงนึกได้ว่าเขาหิวอาหารมากแค่ไหน ดีนะ ที่เขาสั่งข้าวมาเพิ่ม ไม่อย่างนั้นเขาคงจะต้องแย่งข้าวของเธอมากินด้วยเป็นแน่ เพราะยังเห็นเธอละเลียดกินขนาดนั้น ไม่อร่อยหรือไง เธอเผลอกระพริบตาปริบๆแล้วตักข้าวเข้าปากแบบเขินๆ ก็เพราะเผลอจ้องคนหน้าหล่อนานเกินไปหน่อยนะสิ อร่อยสิ อาหารเหนือแบบนี้ก็อร่อยดีนะ เอาไว้จะพาไปกินที่ร้าน ไม่ไป เธอพูดแบบนั้นอย่างตัดบท เขาจึงเงยหน้ามองเธอด้วยความสงสัย ฉันจะไม่ไปไหนมาไหนกับคุณทั้งนั้นคุณธนา เขาจึงถึงบางอ้อ ก่อนจะมองเธอด้วยแววตาที่ไร้ความรู้สึก เขาลืมไปว่าเธอเห็นเขาเป็นเซ็กจานด่วน และเธอไม่อยากให้ใครรู้ว่าเธอมีอะไรกับเขา อันที่จริงเธอไม่อยากให้เขามาหาที่นี่ แต่จะย้ายหนีก็เกรงใจคนที่พามาอยู่ที่นี่ วายุภักษ์คงจะสงสัยถ้าจู่ๆเธอจะย้ายออกเพียงเพราะหนีคนของเขา กลับไปได้แล้วฉันจะนอน อลิซาเบธว่าอย่างไร้เยื่อใย เกือบจะสะบัดมือไล่ออกไปแล้วด้วย เพราะเขายังคงอยู่บนเตียงนอนของเธอ และคนที่อิ่ม ก็ทำท่าเหมือนจะหลับ เขาเหลือบตาขึ้นจากโทรศัพท์แล้วมองเธอที่ยืนกอดอกจ้องเขาอย่างเอาเรื่อง ไม่กลับ ผมจะนอนที่นี่ เขาขยับตัวเข้าใต้ผ้าห่ม วิสาสะดึงผ้านวมพื้นใหม่ขึ้นมาปิดอกของเขาเหมือนจะอาย ทั้งๆที่เมื่อครู่ยังกล้าท้าลมแอร์อวดรูปร่างอันน่าประทับใจของเขา สงสัยคงจะทำแบบนี้บ่อยละมั้ง ชอบนอนบ้านสาวๆหรือไม่ก็ นอนตามโรงแรมกับสาวๆ เช้าค่อยกลับ เธอถอนใจอย่างหนักอก แล้วแบบนี้เธอจะห้ามใจไม่ให้อ่อนไหวไปกับผู้ชายที่ มองไปตรงไหน ก็น่ามองไปหมดอย่างธนากรผู้แสนเซ็กซี่ได้นะเนี่ย อลิสาเอ้ย จบแล้วนะคะ เจ้าบ่าวข้ามคืนตอนที่แปด วันนี้พร้อมกับเมื่อวานนะคะ ฟังดูแล้วเสียงใสกว่า เมื่อวานตาไม่ค่อยสบายนะคะ ก็เลยแบบ มันนอนน้อยนะ แล้วก็ งานมันเยอะค่ะ ตาก็ เลยรีบเขียนกลายเป็นว่า มันก็มีบ้างที่จะเขียนผิดเขียนถูกเนาะ แล้วก็ไม่ได้วอร์มเสียงเลย เพราะว่าตาต้องการพักผ่อนมากนะคะ มันก็เลย อาจจะมีบ้างที่มันอ่านผิดอ่านถูกแล้วเสียงก็แหบ อะไรประมาณนี้เนาะ แต่ก็ขออภัยด้วยนะคะ คิดว่าวันนี้คงดีขึ้น สำหรับหลายๆคน ก็ขอบคุณที่ กดไลค์กดแชร์คลิปของตาเนอะถ้าชอบ สำหรับคนที่เข้ามาฟังใหม่ๆนะคะ ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนอะตาจะลงประมาณวันละ หนึ่งถึงสาม คลิปแบบนี้ละค่ะ ก็ ประมาณลงประมาณหกโมงเย็นนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปนี้มันจะ เขาจะตรวจสอบให้ตาหรือเปล่า เพราะว่ามันมีเรื่องอย่างว่าเนาะ แต่ตาก็พยายามเขียนไม่ให้มันโจ๋งครึ่มมากเกินไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ YouTube กดเยอะนะคะ จะพันให้ตาไม่มีรายได้เอา ก็ ฝากทุกคนเหมือนเดิมค่ะ ช่วยชม สิ่งที่น่าสนใจให้ตาด้วยเนอะ จะได้สนับสนุน ให้ตามีเงินจ่าย ค่า หนี้ หนี้สินเนาะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับนะ หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปใน playlist นะคะ แล้วก็ เอ่อ เขียนความคิดเห็นมาพูดคุยกันได้ค่ะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ